ประวัติส่วนตัว ผู้อำนวยการวรัญญู อติศักดิ์กุล มีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านเลขที่ สิบแปดทับเก้า ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง เป็นบุตรของนายสวัสดิ์ อติศักดิ์กุล ข้าราชการบำนาญกระทรวงอุตสาหกรรม และนางสุขใจ อติศักดิ์กุล ข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการ มีพี่น้องรวมกันทั้งสิ้น สาม คน โดยผู้อำนวยการวรัญญู อติศักดิ์กุล เป็นพี่คนโต ทันตแพทย์หญิงวรัญญา อติศักดิ์กุล เป็นน้องคนกลาง และนางสาววารุณี อติศักดิ์กุล เป็นน้องคนเล็ก ด้านครอบครัวสมรสกับนางทัศนี อติศักดิ์กุล ครูชำนาญการโรงเรียนสมุทรปราการ ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ มีบุตรธิดารวม สาม คน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษา จากโรงเรียนบูรณะรำลึก จังหวัดตรัง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากภาควิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นนักศึกษาทุนโครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ หรือทุนสควค จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เป็นนักศึกษาทุนโครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ หรือทุนสควค จบการศึกษาระดับปริญญาโท สอง หลักสูตร ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษา แขนงวิชาคณิตศาสตร์ศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นนักศึกษาทุนโครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ หรือทุนสควค ประวัติการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครูโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์ จังหวัดตรัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูโรงเรียนสมุทรปราการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชโพธิ์ทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนมหาภาพกระจาดทองอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง คติประจำใจ เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน และทำประโยชน์ต่อประเทศชาติให้มากที่สุด อย่างเต็มความรู้ ความสามารถ
ผลงานดีเด่นและภาคภูมิใจ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารองค์การนักศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สอบผ่านเกณฑ์การประเมินสพฐ ในกลุ่มระดับสูง Master Teacher วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี จากคุรุสภา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับเกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สาม กิจกรรมการแข่งขัน กิจกรรมสภานักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับเกียรติบัตร ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรม การแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม จี เอส พี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนวัดราชโพธิ์ทอง ได้รับเกียรติบัตร มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการประเมินความสามารถด้านคณิตศาสตร์ และผลการประเมินความสามารถด้านภาษาไทย ระดับ เอช วัน มีค่าเฉลี่ย ร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานต่ำกว่าระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับเกียรติบัตร ครูดีไม่มีอบายมุข ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ได้รับกิตติบัตรรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัล ผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารโครงการ โรงเรียนคุณธรรมสปท ระดับประเทศ ระดับ ดีมาก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดราชโพธิ์ทอง ได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสปท ระดับ สาม ดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสปท ระดับเขตตรวจราชการที่ แปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับกิตติบัตรเป็นผู้นำเสนอผลงานวิชาการ แบบโปสเตอร์คุณภาพระดับ ดีเยี่ยม การประชุมวิชาการเครือข่ายครูสควคภาคกลาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากศูนย์เครือข่ายวิชาการครูสควคภาคกลาง สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี